สวัสดีครับ มาดูสาเหตุที่ทำไมเครื่องเรามีพวกไอ เนี่ยครับ ข้อความที่มันเด้งมากวนเครื่อง เครื่องช้าบ้างให้ล้างไฟล์ขยะล้างอะไรบ้างนะครับ ต้นเหตุก็คือเราไปติดตั้งนะครับ แอปล้างขยะนี่ครับไว้หลายตัวไว้เยอะนะครับทำให้มันขึ้นมากวนเครื่องนะครับ เนี่ยครับหลายตัวแล้วทำให้เครื่องเนี่ยครับอยู่ๆก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีหลายตัวเลยนะครับ เครื่องนี้ทำให้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ เวลาเล่นๆอยู่ก็มีข้อความเนี่ยครับขึ้นมากวน ให้เราล้างให้เราอะไรนะครับ อย่าไปติดตั้งนะครับแอปพวกนี้มันก่อกวนนะครับ ถอนติดตั้งออกให้หมดนะครับ แล้วเครื่องจะเร็วขึ้นแล้วก็ไม่มีข้อความมากวนนะครับ หลังจากที่เรา แก้ไขแล้วนะครับ เครื่องก็จะกลับมาเร็วเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีข้อความมาก่อกวนนะครับ นะครับ ไม่มีแอปไวรัสแล้วครับ เครื่องนี้พอดีเจ้าของเขาลงแอปไอ้ไม้กวาดไว้เยอะนะครับ คือถอนติดตั้งไม่ได้นะครับ ถอนติดตั้งทีละตัวไม่ได้ ก็เลยต้องรีเซ็ตเครื่องนะครับ ข้อมูลหายนะครับ แต่ว่าเครื่องก็กลับมาปกติเหมือนเดิมนะครับ ลื่นลื่นเหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ลองดูครับ ถ้าถอนติดตั้ง ถ้ามีแค่ตัว 2 ตัว ถอนติดตั้งได้ก็ ข้อมูลก็จะไม่หายนะครับ แต่ถ้าเกิดมันถอนไม่ได้จริงๆ มันกวนเครื่องจนเราทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง รีเซ็ตเครื่องนะครับ แล้วก็มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมเร็วเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ